ดีแล้วนะตั้งใจ
ความเชื่อ ของคนเรา มีมาแล้ว นับเป็นพันๆปี ความศักดิ์สิทธิ์ ลี้ลับของเทพเจ้า ด้วยความเชื่อเหล่านี้ มีมา นับเป็นพันๆปี ใครที่มีความเชื่อ และศรัทธา ในองค์พญาครุฑ วิธีบูชาองค์พญาครุฑ อย่างถูกต้อง จากตำรับตำราครูบาอาจารย์ ท่านสั่งสอนเอาไว้ ให้พวกเรา ปฏิบัติตาม แล้วจะเกิดความร่ำรวย มีโชคลาภอย่างอัศจรรย์ ครูบาอาจารย์ ท่านว่า เมื่อเรา ได้องค์พญาครุฑ มาบูชาในครั้งแรก ควรอัญเชิญ เข้าในอาคารหรือบ้านเรือน ในช่วงเวลาเช้าก่อนเที่ยงวัน โดยเริ่ม จากการจุดธูป3 ดอก เพื่อบอกกล่าวองค์พระประธาน ภายในบ้านของเรา หลังจากนั้นจุดธูป ข้างนอกบ้าน5 ดอก เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเป็นการขออนุญาต นำองค์พญาครุฑ มาประทับณสถานที่แห่งนั้น ส่วนการจัด ตั้งองค์พญาครุฑ ท่านสามารถวางรวมไว้ บนหิ้งพระได้ โดยวาง ไว้ในชั้น ในระดับรองลงมาจากพระประธาน แล้วจัด เครื่องบวงสรวงบูชา รับด้วยดอกไม้ พวงมาลัย1 พวง ผลไม้1 อย่าง หรือ3 อย่าง เช่น ถั่วหรืองา1 ถ้วย น้ำเปล่า1 แก้ว จุดธูปอีก9 ดอกและเทียน1 คู่ และเครื่องบูชาอื่นๆตามสะดวก โดยควร งดการถวายอาหารคาว บุหรี่และเหล้า จากนั้นให้ท่าน ทำการ สวดอัญเชิญสรรเสริญองค์พญาครุฑด้วยคาถาบทดังต่อไปนี้ คาถาอัญเชิญ สรรเสริญองค์พญาครุฑ ก่อนอื่นให้เราตั้งนะโมขึ้นมาก่อน3 จบ แล้วจึงสวดพระคาถาตาม นี้ว่า คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ ลุดลุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณเจริญ ณมั่นคง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูชยามิ พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยหนตุ บทคาถาอัญเชิญพญาครุฑ เมื่อจบแล้ว หลังจากการสวดเสร็จแล้วจึงอธิษฐานบอกกล่าวตามศรัทธา โดยเชื่อกันว่าองค์พญาครุฑนั้น ท่านสามารถประทานพรให้เราได้ทุกเรื่องตามที่ปรารถนา เนื่องด้วยมีฤทธิ์เทียมเท่ากับองค์พระนารายณ์นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความเชื่อในเรื่องพญาครุฑ คาถาบูชาพญาครุฑมีมากมาย สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไป ช่วงแจกพระคาถาบูชาพญาครุฑ สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ